สวยแค่ไหนไปดูกันจ้า มามามา FC F ใจนี่ผล สวัสดีค่ะ อู้ นี่ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ อันนี้ลูก อันนี้ทุเรียนหรือเปล่า
ทุเรียนจ้า
โอ้ อันนี้ออกไปภูหนึ่งภูหนึ่งก็อันนี้แหละ
โอ้
ถามใจเธอดู
เหลือง
อันนี้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ FC F ใจ ใครอยากได้แบบนี้ กดแชร์มารับโรโรละหนึ่งใบแดงกันจ้า
เย้
มีภาพจริงนะคะ
สวยมากจ้า
สวยไหมแม่
สวยจ้า
เอาออกยังไงน่ะ
วันนี้พิมพ์พร้อมมาเลยนะครับพร้อมมาเลยนะครับหลังจากนะครับเจ๊อ้อมลงนะครับนะแล้วก็จะ ไปดูลูกแรกกันก่อนนะครับ
เอาวางยังไงอ่ะทุกคนทำไมมันสวยสวยจนไม่มีที่วางเลย อุ้ยสวยมากสวยมายดูหน่อย
ปาดเนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆจ้า
สวยไหมแม่
สวยมากจ้า
สวยนั่นแหละแล้วเราจะวางยังไงเนี่ยมันทำไมมันสวยโพดสวยโพแท้ อันนี้วางอย่างนี้เลยเหรอ วางยังไงอ่ะวางอย่างนี้เลยเหรอลูก
จ้าได้ไหมจ้า
กินละเหรอ ขออุปกรณ์หน่อย วางยังไงอ่ะเดี๋ยวหาที่วางก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ก่อนโชว์ก่อน bye bye one two three one two three
ไม่ได้โชว์อันนี้ของจริง
จ้า
อันนี้แม่อันนี้มูเอาในไส้เนี่ยอันนี้มันลวงมาอันนี้คืออันนี้แน่ๆเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมตา
ตรง
โอ้ไม่ความหมายจะได้เอามันประกอบไปตรงนี้ไง
ใช่
นี่ไงความหมายเนี่ยนี
ว้าว
่ โอ้ยหลายเนาะนี
เนี่ย่ อีกแล้ว
แซ่บหลาย
หวานมัน
แซ่บหลายพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนมาเอฟกันเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พร้อมยาวๆพร้อมยาวๆ
คุณน่ะอุ้ย จับวางนี่ดูเนาะเฮาเนาะ
จ้า
จับวางนี่เลยเนาะ
จ้า
เองว่าเป็นยังดอกคุณล่ะ ที่ไหลที่ยังบ่ล่ะ
จ้า
ไม่การบ่
เรืองอร่ามปานทอง
ยังอลาบงามเป็นทองของแท้ นี่เปลือกนาง ได้ไหมลูก
ได้จะสวย
โอเคไหมโอเค เดี๋ยวที่เหลือแม่ไปจัดต่อนะ